โห
มืด
ย
มืดไม่ไหวแล้ว โอ๊ย
มืดมากอะทำไมเราต้องใช้ชีวิตท่ามกลางความมืดแบบนี้ด้วยอะแล้วอีกอย่างหนึ่งไฟที่เนี่ยมันมีจำนวนจำกัดเฮ้ย
ฉันก็ไม่รู้อะ เฮ้ย เฮ้ย ๆ ๆ
เฮ้ย
แก
แกพนักงานมาตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่คืนที่สองเลยเหรอฉันเพิ่งมาแค่แป๊บเดียวเองอะ
ไอ้ไอ้
ไล่มาดิไปออกไปออกไป
อุ๊ย พี่แจ๊ค อุ๊ย นั่นมันอะไรอะ อันใหญ่ ๆ สี โอ้โฮ สว่างสดใส
อ้าอ้าแกช่วยฉันก่อน
เหมือนชีวิต
ไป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 หาโคมไฟใหญ่ๆนั่นกันอู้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 
แกรู้ได้ไงเป็นโคมไฟ
ก็มันแสงสีสว่างขนาดนั้นนะมันจะไม่ใช่โคมไฟได้ยังไงมันก็น่าจะเป็นโคมไฟปะแล้วทำไมมันขยายใหญ่ขนาดนั้นน่ะมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
Oh my สว่างสดใสมากอะ
เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตท่ามกลางความมืดอีกต่อไปแล้วอีกอย่างหนึ่งความสว่างอะทำให้เรามองเห็นภัยอันตรายใกล้ๆตัวด้วยเราหาที่หลบกันก่อนดีกว่าปะฉันพยายามจะหาที่แอบซ่อนอยู่ปังปังมานี่เร็วตรงนี้มันมีที่อยู่พอจะให้เราหลบอาศัยอยู่ได้อะแกมาตามมาเปล่าเดี๋ยวช่วยกันผลักนะอย่าให้มันขึ้นมา
อา เออ ๆ ตาม อืม มันมาแล้ว มันมาแล้ว ก็เดี๋ยวผัดกับเฝ้ายามนะ โอเค
โอเคโอเคงั้นฉันนอนก่อนนะ
A few moments later.
โอ้แก
ฉันไม่ได้
พนักงานสองตัวอยู่ตรงนี้หมดเลย
นอนเลย ฉันไม่ได้นอนเลยอะ
ฉันสดใสมากเพราะว่าฉันได้นอนด้วย
เพราะ ก็แกคนเดียว ปล่อยให้ฉันเฝ้ายาม ทำมาเป็นตื่นมาเห็นพนักงาน ตาฉันปรือหมดแล้วเนี่ย
ปะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไปดูโคมไฟกันดีกว่าตรงนี้เนี่ยฉันว่ามันเหมาะที่จะเป็นบ้านเรามากๆเลยนะเราคงต้องอาศัยอยู่ที่ความสูงแล้วแหละเพราะว่าพอเราอยู่สูงๆพนักงานจะไม่ค่อยขึ้นมาหาเราเท่าไหร่
อืม ใช่ ๆ ๆ งั้นฉันคิดว่า เดี๋ยวเรามาต่อเติมตรงนี้ให้กลายเป็นบ้านของเรากัน
เฮ้ยแต่ฉันคิดออกอย่างหนึ่งนะ
อะไร
เราทำเป็น rooftop ดีปะทำแบบเป็นกระจกล้อมรอบทั้งหมดเลยแล้วก็ทำพื้นแค่ชั้นเดียวเราจะมีทั้งห้องนอนห้องน้ำแล้วก็ห้องนั่งเล่น
เฮ้ย ในห้องเดียวอะนะ
ใช่ทำเป็นชั้นเดียวเป็น rooftop เลย
ข้างบนสุดอะนะ
อืมฉันว่าทำใต้โคมไฟจะสวยกว่า
โอเค งั้นอย่างแรกเนี่ยเราก็ต้องทำพื้นก่อน ถ้าเป็นพื้นกระจกฉันคิดว่ามันจะหวาดเสียวเกินไปนิดหนึ่งนะ
อืมเอาเป็นพื้นไม้ดีกว่ามั้งพนักงานนี้ก็ออกไปสักทีได้ไหมอะ
งั้น
คุณลูกค้าครับ
งั้นฉัน
มันไม่ใช่ที่ของคุณเลยครับ ได้โปรดออกไป ถ้า ikea แห่งนี้ถูกปิดตัวลง ออกไป ออกไป ออกไป
ฮะ
นี่บอก บอก IKEA หรือบอกอะไรเนี่ย ให้ออกไปเยอะขนาดนี้เนี่ย
เออนั่นน่ะดิไม่รู้เหมือนกันแฮะทำไมถึงอยากให้เราออกมากขนาดนั้นก็ไม่รู้ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ทำอะไรให้เขาสักหน่อยเราใช้พาเลทไม้ตรงนี้ก็ได้นะเพราะว่าพื้นพาเลทอันเนี้ยมันก็สวยดีเหมือนกันแค่เราสร้างให้มันเป็นทิศทางเดียวกันแค่นั้นเองช่วยช่วยช่วยกันขนช่วยกันขนเร็ว
Six hours later.
โอ้สูงเหมือนกันนะเนี่ย rooftop ของพวกเราอะแล้วแกต่อบันไดอะไรขึ้นไปข้างบนนั่นอะ
อ้าว มันก็จะได้เป็นแบบดาดฟ้าไง แบบจุ้ง
อ๋อเป็นที่พักข้างบนอีกทีนึงเผื่อโดนบุกอะไรเงี้ยเหรอ
ๆ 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 ใช่ ๆ อันนี้ก็คือแบบสว่างมาก คือปวดตามากนะตรงเนี้ย
เออปวดตาจริงแล้วอย่างนั้นเนี่ยฉันว่านะรอบๆตรงนี้ของเราอ่ะมันควรจะเป็นแบบพวก
กระจกเหรอ
กระจกไหม
ได้
แต่เราไม่ต้องมีหลังคาหรอกเนาะ เอาตรงๆเราควรเปิดรับอากาศบริสุทธิ์บ้างอะ เพราะอะไรรู้ปะ
ไม่มีไม่มี
เพราะว่าข้างบนเนี้ยพนักงาน
ฮะ
ikea ไม่สามารถปีนขึ้นมาได้แน่นอน
กระจกเอาเป็นสีน้ำตาลละกันนะ
เออได้ rooftop แบบหรูๆหน่อยอะไรอย่างงี้
อืม
ไหนอะ
เฮ้ยใจเย็นๆได้ปะ
เออเออเออสวย เฮ้ยดีอะ ดูดีเลยอะ ตรงนี้เนี่ยเราต้องล้อมรอบกระจกไว้ด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าป้องกันการตก เนื่องจากว่าเราอะอยู่ที่สูง เพราะฉะนั้นเราคง <chuckles> ตกบ่อยน่าดูเลยแหละ
รู้จักคำว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวปะ
เพราะอะไรอะ เพราะมันถึงหนาวอะ
อุณหภูมิมันต่ำ
อ๋อ
น้องๆนะคะฟังไว้นะคะพวกพี่ๆไม่ได้ไร้สาระนะคะพวกพี่มีสาระนะคะ
อืม ยิ่งสูงยิ่งหนาว หนาวเพราะอุณหภูมิมันต่ำ อืม ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าพวกเราจะเริ่มทำเป็น rooftop เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูดีเลยแหละ แต่ว่าฉันอยากได้เป็นฉากกั้นห้องด้วยอะปาง เราพอจะมีฉากกั้นห้องสวยๆบ้างไหม
คือจะว่ามันมีมันก็มีแหละนะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะฉันจะลองไปหาของที่เอามาใช้ประดับตกแต่งก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย สวยเกิน
รอดรอดรอด
ห้องนอนฝั่งไหน
อ่ะเซตอัพ
เอานี้ เอานี้ดีกว่า อันนี้ห้องนอน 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 ฝั่งนี้ห้องนอน
ผนังยังติดไม่เสร็จเลยนะบอกเอาห้องนอนเอาห้องนอนเอาห้องนอน
ใช่ใช่ฉันจะทำห้องนอนแล้ว
โอเคไปทำ
กั้นผนังก่อน อันนี้คือผนังห้องนอนนะครับทุกคน เราจะใช้ความสวยงามของผนังที่ทำมาจากหินแกรนิตราคาแพงลิ่ว
ยายา
อันนี้ไม่ใช่หินขัดด้วยนะ เป็นหินแท้ค่ะ
อันนี้คืออะไร
เป็นหินแท้
ไม่ขัดแสดงว่าเป็นคนตามคนนะ
เออใช่
<chuckles> เหมือนอย่างนี้เลยนะ
อืม
<chuckles>
โอ้ ห้องนอนสุดหรู เตียงนอน เธออยากนอนเตียงใหญ่ไหมอะ
อืมก็ดีนะ
งั้นเราเตียงใหญ่แล้วกัน
ขอหรู
ขอเป็นสี สีอะไรดีนะ สีฟ้าแล้วกัน
ๆเฮ้ยเลือกได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เนาะ เออ ที่อย่าลืมดิที่นี่ ikea นะ มีทุกอย่างที่เราอยากจะเลือก เตียงนอนเราจะทำเป็นแบบนี้ อุ๊ยหรูอ่ะ เฮ้ย ใช้ได้นะเนี่ย ห้องนอนโคตรหรู อยู่แบบ โอ้โห เหมือนโรงแรมสูงๆเลยอะ แต่ห้องนอนแล้วก็ห้องต่างๆนะ ฉันพูดจริงๆนะ มันควรจะต้องมีไฟ
ก็เดี๋ยวเราค่อยติดติดไปเรื่อยๆก็ได้ตอนนี้เราก็ค่อยๆทำไปเจ็บนะเอาจริงๆอ่ะฉันว่า
โอ้ เจ็บ
หาชั้นพักวางขาหน่อยไหม
ไม่เอา ด่าโคมไฟสวยๆไปติดด้วย แต่ว่าการสร้างบ้านข้างบนเนี่ยทำให้เรารู้เลยนะว่าการจะหยิบของแต่ละทีนี่มันช่างยากลำบากเกิน
ได้ ว่า
กว่าจะหยิบกว่าจะปีนกว่าจะลง ไหนจะเลือดลดอีก ฮึบ เฮบ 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 ว้า
มันก็ยากนิดหน่อยครับแต่ว่าเพื่อความงามแล้วมันก็ไม่ยากมาก
มันยากก็จริงนะ แต่ไม่ใช่ว่าเราจะทำไม่ได้ มันมีอะไรที่เราทำไม่ได้อีกเหรอ
ใช่
โอ๊ย หิวข้าวชะมัดเลยอ่ะ ขอหาข้าวกินแป๊บนึงนะ ท้องร้องไส้กิ่วหมดแล้วเนี่ย
หากินคงกินข้าวด้วย
ใช่หิวข้าวอ่ะ
เฮ้ย ขึ้นมาได้แล้วบ้านเสร็จแล้วนะ
เออ รู้แล้วเดี๋ยวขึ้นไปเฮ้ยแกทำห้องนั่งเล่นกับห้องครัวอะไรพวกนี้เสร็จแล้วเหรอเอ้ยห้องนั่งเล่นฉันทำนี่นา
เสร็จแล้วอะดิ เสร็จหมดแล้วเนี่ยมาดิ
อู้ โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวฉันขึ้นไปรอแป๊บนึงฉันเอาไฟมาติดด้วยเพราะว่าต่อให้โคมไฟมันจะใหญ่ขนาดไหนเนี่ยบางทีตอนกลางคืนมันก็มืดมากอยู่ดีแหละโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วห้องนอนฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ห้องนั่งเล่นก็โอเคอยู่
ไหน
หาไฟติดแป๊บนึงนะ โอเค
เยี่ยมเยี่ยมสวยสวยมาเริ่มจากห้องนอนกันดีกว่า
มาเลยห้องนอนสวยไหมหรูมาก
โอ้ดีอ่ะ
ใช่ห้องนอนของฉันน่ะฉันอยากได้ห้องนอนแบบไม่ต้องสูงมากเพราะว่าฉันขี้เกียจปีนขึ้นเตียงอะแบบบางทีเราก็อาจจะแบบไม่ได้สูงมากขนาดนั้นอะไรเงี้ยแบบอยากล้มตัวนอนเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอาห้องแบบเอาเตียงเตี้ยๆเอาแหละเนาะ
เฮ้ยแจ่มเลยอ่ะ
แล้วก็จะมีพวกลิ้นชงลิ้นชักเอาไว้ใส่ของมีโคมไฟประดับด้วยแล้วก็มีต้นไม้ด้วยแต่ต้นต้นไม้ปลอมนะ
อ๋อ
ส่วนตรงมุมห้องตรงนี้ฉันคิดว่ามันว่างเกินไปมันโล่งไงก็ไม่รู้ฉันก็เลยเอาต้นไม้มาประดับอีกแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าสักตู้หนึ่งเอาไว้อืมใส่เสื้อผ้า
โอเค หลบภัย
<chuckles> เอาไว้ใส่เสื้อผ้าไปห้องต่อไปที่ฉันทำก็คือจะเป็นห้องนั่งเล่นห้องนั่งเล่นตรงนี้เนี่ยเราอยู่ด้วยกันสองคนฉันก็เลยวางโซฟาไว้สักสองตัวแล้วก็มีขนมกับน้ำแล้วก็ทีวีจอใหญ่ที่สามารถเปิดปิดแล้วก็ดูได้ตลอดเวลา
อืม อื ม สวยอ่ะเหมือนคอนโดจริงๆเลยตอนเนี้ย
ใช่มีตู้ด้วยฉันประดับตกแต่งตู้แล้วก็มีพวกกระถางต้นไม้มีต้นไม้ต่างๆด้วยนะแล้วก็มีชั้นวางด้วย
มามาทางฝั่งนี้บ้างฉันทำเองเลยนะอันเนี้ยจะเป็นห้องน้ำ
โอเค ว้าวห้องอาบน้ำประตูอยู่ไหนอะ
ใช่ ประตูก็ทางนี้ไงจ๊ะแล้วก็มาทางนี้
แล้วเวลาออกอะ
อัพ อาช่วยด้วย
<laughs>
ได้เหรอได้อยู่
โอเคโอเคได้อยู่
อันตรงนี้ก็จะเป็นชั้นวางอาหารแบบอุ่นอาหารนะเป็นเตาสองเตาแล้วก็มีถังขยะด้วย
โอ้ ว้าว
ถัดมาก็จะมีที่ปิ้งขนมปังแล้วก็เป็นไมโครเวฟแล้วก็ตู้เย็นอ่าสวยไหม้
ไมโครเวฟ โอ สวยสวยสวยทำดีเลยนะเนี่ย
เข้ามาตรงนี้เนี่ยเราสามารถเห็นคนที่เข้าออกบ้านเราได้นะ
เออเผื่อมี ikea ปีนขึ้นมาเราจะได้จัดการมันได้ลง
ใช่ใช่ใช่แล้วก็พอมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยจะเป็นห้องอาหาร
โอ้เยอะเนาะเราอยู่กันสองคนก็เยอะเชียร์
อ้าวเผื่อไว้ไงเผื่อมีใครเมีย
อ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้
ตรงนี้ก็สามารถนั่งเล่นได้นั่งกินข้าวตรงนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่าครบครันสุดๆเลยพี่แจง
โอ้ อืม ใช่ ฉันอยากรู้จังเลยอะว่าขึ้นไปข้างบนแล้วมันจะมีอะไรเธอตามมาดิเนี่ยตรงเนี้ย
ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนที่หลบภัยนะเราก็เอาไว้แบบ สังเกตการณ์อะไรแบบเนี้ย
อ๋อโอ้โหแสบตา
ว้าวมันเป็นพื้นที่ตาบอดอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นตอนกลางคืนเนี่ยฉันลองวิ่งหนี ikea ดูได้ไหมแล้วถ้าฉันขึ้นบ้านมันจะตามมาไหมอะ
อยากลองเหรอพี่จัดให้
อยากลองอยากลองแป๊บนึงนะฉันขอลงไปอุ้ย
เอาไปสิ เออ
<gasps> โอ้โหโคตรเจ็บ
ขอยาหน่อยเฮ้ยแถวนี้ใครเอายาไปหมดอ่ะ
<chuckles> ไอ้ฟาง ไอ้ฟางมันมาแล้ว
อะไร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  ไหนอะ
มันไม่ตามแกไปเหรอ
<gasps> มาแล้ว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 ายแน่ ไอ้ปางตายแน่
โอ๊ยเจ็บไอ้ปางฉันฉันฉันพยายามหนีฮึบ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 ไอ้ปางช่วยด้วยไอ้ปางช่วยด้วย
ช่วยอะไรขึ้นมา ขึ้นมา
หุยแก
เอาละครับ การต่อสู้ระหว่างพี่เจงแล้วก็ ikea อ้า โอ๊ย มันขึ้นมาได้ โอ้โฮ ต่อสู้มาก
แกแกมันขึ้นมาได้เหรอมันขึ้นมาได้เหรอ
ใช่
มันไม่รู้หรอกบ้าแกฉันขอพยาบาลหน่อยดิฉันกำลังจะตายช่วยด้วย
โอ๊ยฉันมีที่ไหนเล่า ฉันไม่มี
มันปีนขึ้นมาเหรอ
ใช่ ฉันโดนตีหัวแตกเลย
แกรู้ป่ะเลือดฉันเหลือเท่าไหร่
อะไร
หนึ่ง
งั้นแกก็ต้องรีบมากินมักกะโรนีในครัวแล้วล่ะ เอาจริง ๆ
อ่ะไหนไหนไหน
อ้าย
ไม่เห็นจะขึ้นได้เลย
โอ๊ย ๆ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 
<laughs>
มันขึ้นได้
ไม่ได
มันขึ้นได้จริง
้
ๆ
มันอาจจะปีนขึ้นมาได้แป๊บเดียวไงแต่สุดท้ายแล้วมันก็ตกอยู่ดีเพราะว่าบ้านหลังนี้เราสร้างมันค่อนข้างดีเลยนะ
อืมฉันว่าบ้านหลังเนี้ยดี
เฮ้ย
ดีมากสวยสุด
ใช่ฉันผิวปากเท่าไหร่มันก็ปีนขึ้นมาไม่ได้โถเอ้ย
<sighs> ก็เอาเป็นว่า งั้นวันนี้เนี่ยพวกเรา สอง คง ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
เจอกันนะยังไงบ้านนี้ก็ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์มันทำอะไรเราไม่ได้หรอก
แก ฉันจะนอนตรงนี้
เออเจอกันบ๊ายบาย
อืม โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ soomny และ Jubjang Channel ด้วยนะครับ
ครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดมีการแจ้งเตือนและสามารถเข้ามาดูกันได้แบบทันทีทันใดก่อนใครเพื่อนกันไปเลยนะคะส่วนใครที่คิดว่า ikea นั้นจะขึ้นป้าเราได้หรือไม่ได้คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับ บ๊ายบาย